สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะคะ วันนี้ยายวัน จะพาพี่ๆแม่ทุกคนมาชมการรำเรื่องต่อกรนะคะของ ดาวร้ายนะคะ เสียงสะกิดใจแม่น้องท็อปธนากรนะคะ
พาแฟนบ่ได้ลา
พาทีม
วงระเบียบไปนำมาสถานให้เจ้า
ดาวรุ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องซีน้องอัพน้องเจมส์นะคะน้องนนท์นะคะ
60 ปี แต่ลงซื้อว่าทศิลป์อ่อน
มาในลำ
ห้องอย่าม้อยละทำเสียงแฟน
เรื่องต่อกร เงินเต็มพาบ่เท่อปัญญาเต็มพุงนะคะ
คุณผู้ฟังยาสิเตียงส
โดยรับบทีเป็นสุดใจภาค
บัดเคยก่อน พวกผู้เฒ่าอ่อนซ้อนบ่ลูกเมียเพียบอ
ปลายนะคะ ยังไงก็ ขอขอบคุณระเบียบวาทศิลป์แฟนเพจด้วยนะคะที่นำคลิปสวยๆ
มาสอนหลายแทนพวกของแม่สถาลุง
ภาพสวยๆ
ป้าวัน
มาให้แม่ๆ
ลา
ได้ชมกันนะคะยังไงก็ไปฟังน้องท็อปธนากร
ฝากเสียงส่ง ออกกระจายกระยายสู่พี่น้อง
ได้แล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ร้องให้มวนหู ยายเอ้ ย พวกแฟนๆไปกระคงสิหู น้ำระเบียบวาทะศิลป์คงได้ยินจนชินชากะบาดีพอใส สาธุเด้อ ขอให้ใส่คือแก้วแวววาวแยงสอง พอระเบียบผู้ที่ปองพวกลูกหลานจะคอยได้พากันตั้งแต่งเติม บ่ได้จางกะสิเพิ่มเอาเกลือเติมให้มันจัดแนวได้ดีสิหากัดตอบแทนแฟนตัวแดนลาง คอยสักทาทานำสู่อยู่ซอยไม่เดิน ยาจุไรทิมปอยเป็นบ้านเก่าห่าง กลางดาวโบมี เจ้าคณะนี้ไม่พวกน้องพี่หากคอยหนุนความการุณที่เป็นนี้บ่อนลืมลงได้ ถ้าน่าใจขอบอนทานสุขสำราญล้นเลือ เป็นแฟนเอ้ยสนุกกินทุกวันคืนอายุยืนจนอดลอย ฟังล้านนุยที่ส่งปอน แฟนแฟน
ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้ฝากมาให้เด้อ ฝากมาผู้เดียวสิ คนเดียวด้วยโอ้โห เอ๊ะ
ไป หัวเฮ็ดหยัง
หัวจะมาถ่วงกูไม่พวก
บุกหัวจะไหนดี ใจชนะเมื่ออยู่ไกลวางแผนใหม่ข้าวสอง
ถูกต้อง
ใครก็ลองต้องเห็นดีส่วนกูบ่มีอย่าง
แผนที่หนึ่งพันคนไปไว้ให้
หลังจากที่พวกเขาน่ะไปวางท่ารถให้สาวนนพิมพ์ตายใจในที่สุดนนพิมพ์ก็ตกลงแต่งงานกันกับกูเลย
นี่เนี่ยไม่ต้องกลัว
ไม่ หลงคารมแล้วหลงคารมลูกพี่แล้ว
แน่นอนเลยระวินเพราะฉะนั้นเรามันก็ต้องเป็นแผนที่สองไว้
แผนที่สองแบบไหน
อ้าวเขากลับมาฮอดบ้านฮอดเฮียนแล้วเขาต้องเฮ็ดทุกวิถีทางเพื่อหาทางกำจัดบักเขาเหมือนและก็แม่ของมัน
ว้าย
มาประมวลนี่ลูกพี่
ความคิดดีบัดซบเลยครับลูกพี่
โอ้ย
เออดีจริงๆครับลูกพี่ แต่ว่าถ้าแผนนี้สำเร็จจะลืมบินเด้อ
แน่นอนเลยระวินทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องตกเป็นของกูแต่เพียงผู้เดียว นั่น บ้านพี่ เพื่อนสร้างกูที่ไปเลยพ่อไม่เป็นยังแค่สัมมาเล่หอดแต่ลางเหรอ ขอเป็นรายการ คือบ่มี เอาของขึ้นสู่เรือน พ่อกับแม่ไปใส่ไปเลยมาดูดิน
มึงอย่าพูดมากเดี๋ยวมึงแค่มึงลายตาย
ไป เจ้าเจอกันกันไหมเนี่ยไป
เดี๋ยว